ไหนคุณหมอตรวจอะไรพ่อ
มีไก่
มีไข้ ไหนอะประหลอดวัดไข้อยู่ไหน
ไว้ไก่จิ๊ก
อ่ะวัดไข้พ่อยัง เดี๋ยวดิอ่ะเดี๋ยวพ่อหนีบ แล้วไหนคุณหมอไม่เสียบอ่ะไม่เสียบหูฟังอ่ะ มีไข้ปะ เอ้า ก็เพิ่งเสียบรักแร้ไปอมได้ไงอ่ะ มีไข้ไหม
มีไก่มีไก่มีไก่ พ่อ พ่อมีไก่
พ่อมีไข้พ่อป่วยเหรอ
พ่อ
ป่วยไหม ตัวร้อนไหมพ่อตัวร้อนไหม ไหนไม่เอามาฟังเสียงหัวใจพ่อดิอะ ไม่เอาใส่หูฟังมาฟังเสียงหัวใจพ่อดิอะ พ่อมีไข้ไหม อ่ะ แล้วฟังเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างได้ยินไหม พ่อป่วยไหม คุณหมอบ๊ายบายกล้องก่อนคุณหมอบ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย บอกดิพ่อป่วยไหม